ครับสวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาปลูกป่ายุค 10G เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับแล้วก็มาเรียนรู้กับครูที่พูดไม่ได้นะครับ ที่ห่วงใยกับทุกชีวิตนะครับ ครูที่พูดไม่ได้จะสอนด้วยวิธีการที่เรารู้จักสังเกตนะครับแล้วก็ ลงมือทำเพราะการสังเกตและการลงมือทำเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจนะครับเป็นครูที่พูดไม่ได้ แต่ห่วงใยทุกชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ แม้แต่มดตัวเดียวก็คือสิ่งที่อยู่ เกื้อกูลกันร่วมกันนะครับเป็นสิ่งที่มีชีวิตต้นไม้หนึ่งต้นก็คือสิ่งมีชีวิต นะครับนี่คือเราจะต้องมาเรียนรู้ร่วมกันเป็นมหาวิทยาลัยแห่งธรรมชาตินะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีโรคร้ายโควิดนะครับทำให้เราต้องหยุดอยู่บ้าน มีการแจกเงินกันนะครับ 5,000 เราจะทำยังไงเราจะมีการเรียนรู้ยังไงในการใช้เงิน 5,000 นี้นะครับ ผมก็ขออนุญาต แบ่งปันนะครับอาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง แล้วแต่ละคนจะเอานำไปใช้นะครับ ก็ลองแบ่งเงินออกเป็น4ส่วนดูนะครับ 5,000 ก็ได้สักประมาณ 1,125 บาทใช่ไหม 1,125 นะครับประมาณนั้น 1,250 นี่ต้อง 1,250 นะ 1,250 นะครับ 1,210 ก็แบ่งเป็น4ส่วนนะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับลองแบ่งเป็น4ส่วนดู นะครับลองแบ่งเงินเป็น4ส่วนส่วนที่1นะครับก็คือเอาไปใช้จ่ายนะครับ 1,250 ใช่ไหม 1,210 นะ ที่เราแบ่งไปนะแต่ละส่วนส่วนที่1ก็คือเอาไปใช้จ่ายนะครับแบ่งเป็น4ส่วนส่วนที่2ก็เอาไป เรื่องของการเก็บออมนะครับเราต้องเก็บไว้เผื่ออนาคตไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับอาจจะมีโรคร้ายที่มากกว่านี้นะครับ เราก็เก็บออมไว้ส่วนที่3ก็นำไป เรียกทำบุญทำทานนะครับแบ่งปันเกื้อกูลกันนะครับเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นยามที่เราทำอะไรไม่ไหวนะครับผู้อื่นจะได้กลับมาช่วยเหลือเราบ้างนะครับเป็นการสะสมบุญสะสมบารมีไว้นะครับ ส่วนที่4ก็คือเมื่อการ อนาคตเราไม่รู้นะครับจะทำไงให้เงินมันงอกเงยถ้าเกิดเราไปกินทั้งหมดทั้ง 100% เลยแล้วเราไม่มีการลงทุนนะครับการลงทุนก็อาจจะไป ซื้อต้นไม้มาปลูกนะครับหรือไปมองเห็นว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะทำให้เงินมันงอกเงยได้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปทำ ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับสรุปง่ายๆนะครับแบ่งเป็น4ส่วนดูนะครับเงินนะครับ1ก็คือเอาไปกินไปใช้นะครับสักส่วนหนึ่ง2ก็เอาไป เก็บออมนะครับ3ก็นำไปทำบุญทำทาน4ก็นำไปลงทุนนะครับนี่คือเอามาฝากในวันนี้นะครับในบรรยากาศของความเป็นธรรมชาตินะครับในการแบ่งเงิน4ส่วนที่เราได้มานะครับสมมติเราได้มา 5,000 นะใครที่ได้เงิน 5,000 นะก็ลองแบ่งดูนะครับ ก็ใครจะแบ่งอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับนี่คือเป็นวิธีที่ผมลองเอามานำเสนอแล้วมาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับโอเคนะครับกับบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติยามเช้าๆนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาปลูกป่ายุค 10G เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ